Container Showcase Review ตู้สำเร็จรูปรูปแบบบ้าน สำนักงาน ออฟฟิศ รีสอร์ท แบบมีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายใน ฟรีแอร์ และค่าขนส่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวนะครับ ตู้ที่เตรียมจะส่งลูกค้านะครับ มีทั้งแบบห้องน้ำใหญ่ภายในเป็นประตูด้านขวาและก็ประตูด้านซ้าย ซึ่งทางลูกค้าสามารถเลือกตำแหน่งของประตูหน้าต่างได้ วันนี้นะครับผมพามาดูรุ่นที่เป็นหันหน้าเข้าตัวตู้ประตูบานเปิดบานโทษทีครับบานเลื่อนใหญ่อยู่ฝั่งขวาก่อนนะครับสำหรับใบนี้นะครับ รายละเอียดของตัวตู้ครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ขนาดความกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ นี่คือด้านกว้างนะครับที่มีตำแหน่งของคอยล์ร้อนแอร์นะครับ กว้าง สาม เมตร ยาวด้านหน้าครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ตามแนวปากกานะครับ สูง สองเมตรแปดสิบ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมและถูกพ่นทับด้วยสี powder coat อย่างโครงสร้างที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีขาวครับ ผนังนะครับเป็น Isowall ทั้งหมดนะครับ ตัว Isowall ก็คือแผ่น sandwich panel แผ่นฉนวนสำเร็จรูป ซึ่งจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านนอก แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านใน และจะมีฟิล์มกันรอยทั้งภายในภายนอก ส่วนตรงกลางแผ่นนะครับจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ หรือท่านผู้ชมบางท่านเรียกว่าแผ่น Isowall นั่นเอง ซึ่งเรานำมาใช้เป็นผนังของตัวตู้ใบนี้ ส่วนหลังคาครับ รุ่นนี้จะเป็นหลังคาแบบเมทัลชีทสองชั้นนะครับ มีฝ้าฉนวนกันความร้อนใยแก้ว แล้วก็เมทัลชีทอีกหนึ่งชั้นด้านบนนะครับ ดังนั้นหลังคาจะเป็นหลังคาแบบ สอง ชั้นพร้อมเมทัลชีทนะครับ กันรั่วกันซึมได้เป็นอย่างดี แล้วก็ตู้สามารถ ถอดประกอบซ้อนต่อขยายและพับเก็บได้ แล้วก็จะมีรุ่น Isowall นะครับ ก็สามารถชมในคลิปถัดไปได้ครับ แต่มาดูตู้รุ่นนี้กันต่อครับ ตู้รุ่นนี้ครับตามสเปคนะครับจะมีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายในนะครับ ด้านหน้าของตัวตู้ครับ จะมีประตูนะครับเป็นบานเลื่อนสลับพร้อมมุ้งลวดนะครับของฮอฟเฟนขนาดกว้าง สอง เมตร สูง สองเมตรห้าเซนครับ หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดภายนอก ด้านหน้ามีให้ หนึ่ง ชุด และฝั่งตรงกันข้ามด้านหลังมีให้อีกหนึ่งชุด นี่คือรายละเอียดด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ด้านหน้า ส่วนด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้จะมีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายใน ระบบท่อต่างๆนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับสำหรับตัวอ่างล้างหน้า ท่อน้ำทิ้งสำหรับตัว ระบบน้ำภายใน แล้วก็ท่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับ สามารถจ้ำน้ำได้ในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเดินระบบภายในให้หมดแล้ว แล้วก็จ้ำลงถังแซกหรือจ้ำลงบ่อบำบัดได้อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ถ้าหันหน้าเข้าตู้ฝั่งนี้จะอยู่ด้านขวามือ เอ้ย โทษทีครับ ซ้ายมือครับ ส่วนด้านหลังครับ ไล่มาตามแนวด้าน หก เมตรนะครับ จะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด หก นิ้ว แล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดนะครับ ภายนอกอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันมีด้านหลังให้อีกหนึ่งชุด พัดลมดูดอากาศนะครับฮาตาริตรงนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ อ่านี่คือพัดลมดูดอากาศด้านหลังจะมีให้สองตัวนะครับส่วนด้านที่เป็น ฝั่งถ้าหันหน้าเข้าตู้ฝั่งนี้จะเป็นด้านขวามือครับจะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ห้านะครับ ตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวเอ้ยโทษทีครับ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และแท่ง ground ตอนนี้เรา test ระบบอยู่นะครับอันนี้แอร์ก็จะครอบคลุมไปให้แบบนี้นะครับเวลาถอดมาประมาณนี้ครับ สักครู่นะครับ นี่ครับนี่คือการตำแหน่งการติดตั้งคอยล์ร้อนเครื่องปรับอากาศขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ห้านี่คือด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตรถ้าหันหน้าเข้าตู้ฝั่งนี้อยู่ด้านขวามือครับนี่คือรายละเอียดภายนอกทั้งหมดนะครับของตัวตู้ใหม่ สามคูณหก แบบมีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายในโปรโมชั่นนะครับ จะมีฟรีแอร์ฟรีค่าขนส่งอยู่เช็คได้ทางฝ่ายขายของเรานะครับ ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ เดินเข้ามาจากประตูทางเข้านะครับเมื่อสักครู่นะครับตรงนี้นะครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับพร้อมมุ้งลวดเดินเข้ามาทางเข้าครับก็จะเจอกับสวิตช์ปิดเปิดนะครับเป็นของฮาโก้แล้วก็รีโมทเครื่องปรับอากาศใบรับประกันเครื่องปรับอากาศสวิตช์ปิดเปิดนะครับจะควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips จำนวนสองหลอดพร้อมพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วตรงนี้นะครับหนึ่งชุด test เปิดครับ ไล่ลงมาถ้าหันเข้าในตู้นะครับฝั่งนี้จะเป็นด้านที่ติดตั้งคอยล์เย็นของเครื่องปรับอากาศขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ห้า ตำแหน่งตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit ให้ ตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ แล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างครับจะเป็นตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวมีตรงนี้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งชุดครับมีให้สองชุดสี่เต้ารับครับ ตำแหน่งหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับพร้อมตัวล็อกให้นะครับตัวนี้มีด้านหน้าหนึ่งแล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามนะครับอีกหนึ่งชุดครับ พื้นครับโครงสร้างพื้นทั้งหมดเป็นโครงสร้างเหล็กซิงค์ปลอดสนิมและก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดความหนาอยู่ที่ สิบแปด มิลและก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางแผ่น ส่วนตรงนี้ครับเป็นห้องน้ำครับผนังกั้นห้องจะเป็น Isowall นะครับก็คือแผ่นฉนวนสำเร็จรูปเหมือนกันเขาจะเหมือนตัวผนังทั้งหมดของตัวตู้นะครับก็คือแผ่น sandwich panel มีฉนวนกันความร้อนอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปครับเรามีฟิล์มกันรอยทั้งภายในภายนอกให้เรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ก็สามารถแกะออกได้นะครับแนะนำก็แกะออกด้วยนะครับตรงนี้นะฮะแกะออกได้ฉีกได้นะครับ ก็ผนังจะกันเชื้อราแล้วทางเข้าครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้เป็นของฮาโก้แล้วก็ตัวเบรกเกอร์ circuit สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นลูกบิดของเยลครับประตูแบบบานเปิดเข้าไปนะครับอันนี้ เปิดเข้ามาประมาณนี้ระบบไฟฟ้าครับ สวิตช์ควบคุมจะควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริหกนิ้วครับ test เปิดครับ เดินเข้ามาในห้องน้ำครับ จากประตูทางเข้านี่ครับจุดนี้นะครับประตูทางเข้า พื้นนะครับปูกระเบื้องแกรนิโตสามสิบคูณสามสิบปูสูงขึ้นหนึ่งแถวห้องน้ำขนาดความกว้าง หนึ่งจุดห้าคูณสาม เมตรครับ แล้วมีระบบ floor drain นะครับมีให้สองชุดนะครับหน้าหนึ่งและก็หลังหนึ่งนะครับระบบระบายน้ำนะฮะ อ่างสุขภัณฑ์นะครับอ่างกระจกเงาแล้วก็สุขภัณฑ์ฝักบัว ชำระครับ ที่ใส่ กระดาษทิชชู่ แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับฝักบัวอาบน้ำมี rain shower ให้ด้วยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเป็นของชาร์ปครับพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด หก นิ้วแบบมีฝาครอบครับ แล้วก็ที่ใส่สบู่ครับ นี่คือรายละเอียดภายในทั้งหมดนะครับ ของตัวตู้ใบนี้ครับ นะฮะ ก็สามารถอาบน้ำได้นะครับ เพราะว่าผนังกันเชื้อราเรียบร้อยแล้วนะครับ มีฟิล์มกันรอยให้ มีฉนวนกันความร้อนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผนังของตัวตู้ทั้งหมดรวมทั้งหลังคาด้วยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ผนังตัวตู้เป็น Isowall นะครับกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ สังเกตเสียงภายนอกไม่มีเข้ามาเลยนะครับ น้อยมากนะครับ ส่วนหลังคาครับจะเป็นฝ้าเมทัลชีตนะครับหนึ่งชั้นฉนวนกันความร้อนหนึ่งชั้น แล้วก็เมทัลชีตอีกหนึ่งชั้น ดังนั้นระบบหลังคาจะเป็นหลังคาแบบสองชั้นครับ ครบถ้วนนะครับ ตัวตู้มีฉนวนกันความร้อนผนังหลังคาระบบไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศห้องน้ำขนาดใหญ่ภายในสุขภัณฑ์ ระบบไฟฟ้าจ้ำแค่ภายนอกใช้งานได้ทั้งตู้นะครับ ภายในได้ทั้งหมด ระบบประปาสุขภัณฑ์ต่างๆ ก็สามารถจ้ำภายนอกแล้วใช้งานได้ทันทีครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ แบบมีห้องน้ำขนาดใหญ่ ประตูด้านขวาห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายนะครับ รูปแบบนี้นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายนะครับ เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีแอร์และฟรีค่าขนส่งอยู่นะครับ ฝ่ายขายติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับ ในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับมีนบุรีสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป ออฟฟิศภาคสนาม รีสอร์ทแบบมีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายในฟรีแอร์ฟรีค่าขนส่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ